คุณผู้ชมคะโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่กรุงเทพนครราชสีมานครราชสีมาหนองคายนั้นก็เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์การคมนาคม แน่นอนว่าควรจะต้องมีการรับฟังข้อคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะจากในส่วนของภาคประชาชนแล้วก็เอกชนด้วย พวกเขาเองมีความรู้สึกอย่างไรกับโครงการที่จะเกิดขึ้น และเชื่อว่าจะมีประโยชน์อะไรกับประเทศไทยบ้างติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
ครับตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับและอยู่ห่างไม่ไกลจากผมนะครับที่มองเห็นนั้นเป็นสถานีรถไฟจิระนะครับซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในอนาคตนั้นจะกลายเป็นสถานีรถไฟรางคู่นะครับแน่นอนนะครับทีมข่าวของเราได้ลงตรวจสอบและสอบถามความคิดเห็นของนักวิชาการของนักธุรกิจและของประชาชน ความคิดเห็นนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ โครงการก่อสร้างรถไฟรางคู่เส้นกรุงเทพมหานคร นครราชสีมาหนองคายภายหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแผนยุทธศาสตร์การคมนาคม ให้ดำเนินการจัดสร้างรถไฟรางคู่ระยะ 8 ปี คือตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2565 รถไฟรางคู่มาตรฐานหรือรางขนาด 1.435 เมตร วิ่งด้วยความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอดคล้องกับความคิดเห็นของประชาชนที่ส่วนใหญ่อยากจะให้มีการก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
เขาชอบขึ้นรถไฟมากกว่าหนูอะค่ะ
โครงการนี้อยากให้สร้างเร็วๆไหม
อยากมาก <laughs> เพราะว่าเห็นบางจุดเขาเหมือนเขาเตรียมของไว้แล้วอะ ประชาชนก็ถามค่ะเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จ อยากให้เสร็จเร็วๆอยาก
ส่วนทางด้านความคิดเห็นของนักธุรกิจมีความเห็นว่าโครงการรถไฟรางคู่นี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะจะไปช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งการค้าขายหรือการลงทุนทำธุรกิจต่างๆให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ถ้าถามสร้างเสร็จนะคะดิฉันคิดว่าในคนโคราชเนี่ยได้นะคะในแง่ของการ คมนาคมที่จะเป็นการต่อจบในเรื่องของการขนส่งนะคะแล้วก็ทำให้ในแง่ของการขนส่งของระดับที่เป็นภาคของผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีระบบกระบวนการได้มากขึ้นนะคะประชาชนที่อยู่เป็นระดับที่อยู่ในระดับของภาคประชาชนที่ใช้ในเรื่องของรถไฟก็จะสะดวกสบายมากขึ้น
ขณะที่ความคิดเห็นทางด้านนักวิชาการเห็นว่าเป็นโครงการที่จะพัฒนาและปรับปรุงโครงสร้างการคมนาคมพื้นฐานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเป็นโครงการที่เอื้อประโยชน์ต่อประเทศ
เราก็มุ่งหวังว่าเมื่อวันหนึ่งทางรถไฟทางคู่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมกับนโยบายและองค์ประกอบต่างๆนะครับที่จะเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะชักจูงให้นักธุรกิจทุกคนนะครับมีความสนใจที่จะเข้ามา ขนส่งทางรถไฟซึ่งเป็นระบบขนส่งที่ประหยัดแล้วก็การขนส่งผู้โดยสารเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับการขนส่ง
ดังนั้นจากหลายความคิดที่สะท้อนออกมานั้นสรุปได้ว่าโครงการดังกล่าวนี้อยากจะให้ประโยชน์ตกอยู่กับประชาชนและประเทศชาติและต้องไม่มองถึงการหากำไรแบบเอกชนเพราะการลงทุนโดยภาครัฐไม่ได้เห็นผลทันทีแต่จะได้รับผลตอบแทนในระยะยาวนิกรเหล่านอกถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
คือฟังจากเสียงของทางภาคประชาชนแล้วก็เอกชนก็ดูเหมือนว่าจะตื่นเต้นนะคะอยากจะให้โครงการแบบนี้เสร็จโดยเร็วเพราะว่าแน่นอนว่าเรื่องสำคัญคือเรื่องของเศรษฐกิจที่ทุกคนมีความหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้
ครับ แล้วก็การเดินทางไปมาในหลายพื้นที่ก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับหลายๆคนก็จะมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวกันใช้เวลาที่จะสั้นๆเท่านั้นเองในการเดินทาง
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับช่อง5ข่าวเที่ยงครับ